โอ้โหแล้วด่านยังตึงขออนุญาตเล่นแบบตุ๊ดๆเลยนะครับเล่นแบบติ่มๆเลยเพราะว่าเราต้องการที่จะ ติด top เพื่อที่จะแรงไม่หล่น นะฮะ ทำไงให้ตึงเท่านะฉีดฟิลเลอร์ครับ กูไปเอารถก่อนดีกว่า อ๋อนี่รถอยู่นี่ โป่งนะโป่งนะโป่งนะ สวัสดีครับพี่เด แอบหลงรักเธออยู่แต่ดีใจนะมีคนแบบชอบแล้วก็ยังอยากเห็นที่ผมเล่น PUBG อยู่ ดีใจดีใจ ไปอยู่กลางเลยว่ะขี้เกียจเดิน ฮึบ เชี่ยมันขับหาเหยื่อวะ วอร์ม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  โอ้โหเฮียด่านนี้เฮ้ยงี้ดีกว่าวะ น่าจะได้อยู่นานหน่อย <laughs> แล้วเรื่องอันที่แบบว่าอยู่นานๆหน่อย M4 ละกันตอนเนี้ยตึงๆ เฮ้ยทำไมมัน ถ้าเปลี่ยนแม็กมันเท่จังวะคนดูแบริวดีกว่าวะอยากเล่นแบริวอะ M4 นี่น่าจะแบบยิงยังไงก็โดน โอเคพร้อม ไม่ค่อยดีแล้วบ้านแม่งอยู่ในหลุม โอเค คุย ไม่ได้เล่น วู้ บูละไอ้เหี้ยช่างแม่งละแรงไอสัตว์ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้เล่น เล่นคนเดียวมันยากอยู่แล้วครับสำหรับผมนะตอนนี้นะ แมปนี้เมืองไหนเดือดวะบักซันซ่านี่ปะแล้วก็โฮซานเมื่อกี้มันลายเครื่องบินไม่ผ่านมันเลยไม่เดือดโฮซานไปมันผมว่ามันเถื่อนๆเลย มินิได้ทรงกว่า มินิยังยิงไม่ค่อยโดนเลยเฮีย เรียกอาเนี่ยของจริง น้อง อุ้ยตายเลยเหรอ อาละมาหากูละ คือไม่ได้เล่นนานไม่ว่าครับมันผมเปลี่ยนเมาส์ได้ไง มึงว่ากูจะได้เล่นไหม โอ้โห มึงยังมีอ้อมมานี่ก่อ เฮ้ยแต่ขึ้นว่ะโก2แล้วดิโพชิงกิดิวะรุ่นใหญ่อะ รุ่นโตอะขอ30ตีได้ปะอุ๊ย แม่มีกระตุกด้วยกระตุกแบบนี้แปลว่าคนเยอะ นั่น GTA สัตว์ อุ๊ย ไปฝึกมาใหม่ปะน้อง stream ตอนไหนอะ ก็ขอตึงๆไปหนึ่งทีละกัน มันมีข้างหลังผมมาตัวหนึ่งแต่มันเหมือนมันไม่โผล่อะ น่าจะมีคนอยู่ในเมืองอีกที่แบบไม่ ยังไม่โชว์ตัว อยากเล่นแล้วใจเย็นให้ได้แบบนาโคตรชอบเลย เอาตลกแล้วกันไม่ได้ใจเย็นครับยิงสู้ไม่ได้ มีโอกาสวนกลับลงมาข้างล่าง โหโดนชนเนี่ยก็ตาย ยังไงว้าว ว้าว เนี่ยไม่ได้ตึงไอ้สัตว์ เหี้ยกูแค่หนี แค่นั้นเองไอ้เหี้ย รถกูเตรียมตัวพังละ ไปไหนก็ไม่ได้ ลงมาดิลงมาล่าหน่อยดิคนเดียวเองนะเว้ย มาดิ มาดิเฮีย มึงมากูไปแค่นั้นแหละ ไม่ยิงต้องหัวเปิดเลยเฮีย ไปไงวะเฮียลืมหมดละ <laughs> เฮ้ยเฮียมีแอบอย่างนี้เลยวะ หรือว่ามันมีนานแล้วแค่กูไม่รู้เฉย เหลือ14คนเองครับเหลือน้อยมาก เอาไอ้เฮียนั่นดีกว่า เราเอาหมู่บ้านเฮียนั่นดีกว่าคุณผู้ชมด้วยนะฮะ กูบอกแล้วโหผมเล่นยากว่ะเพราะเราไม่มีรถ ขอไปเช็ครถก่อนแล้วกันแต่คนเหลือ10คนไม่ต้องกลัวแล้ว มันวิ่งเข้าวงเลย เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ขอรถละกันไอสัตว์ทั้งนั้นน่ะกูขอรถมึงละกันอุ้ย เหลือ4คน <laughs> ไม่ต้องทำอะไร ก็ติดท็อป เฮ้ยเฮีย ขออนุญาตขโมยรถ โดนซะน้อง เห็นเป้ามันก็ต้องมีจังหวะให้กูได้เล่นบ้างล่ะไอสัตว์ไม่ได้ฟรีขนาดนั้น แล้วรถไม่มีอะประเด็นนะ ใช่ปะล่ะ นะโม คุยลากเป้าไม่ตรงไอ้เหี้ย วู้ ระยะไกลมันยังไม่ได้ครับคนดู โทษทีเพิ่งกลับมาเล่น สัตว์มุดแบบว่าเหมือน pro player เลยนะชุดเดียวต้องตายใช่ไหมนะแบบเรายิงแบบสวนแล้วตายเลยเว้ย เมื่อกี้กูโยกแล้วโยกอีกโยกแล้วโยกอีกไอตัวในวงแม่งแชมป์หวานหวานช่ำเลยเฮีย แล้วกูจะไปไหนเนี่ย รถทองอ่ะรถทองอ่ะมีปะ ไม่มีรถด้วยฮะ อ่ะตานี้ M4 ละกัน โอเคพร้อมไปครับ โหเฮียอ่อนว่ะอ่อนซ้อมชิบหายกู มาไกลจัด อุ้ย มาเด ฟูเช่ ของฟูเช่ แกคมจังอะพี่ อยู่ครบตี้เลยมั้งนะไอ้เหี้ยบนนั้นอะ เหลือ33คนเหลือเยอะอยู่นะเหี้ยนะว่าอยู่บ้านนี้ไปละ ปิดหลังเลยอะอันเนี้ยถ้าเราอยู่บ้านนั้นอะเอาไงคนดูหรือว่าเล่นบนเขารอยิงเรื่อยๆ ยิงใครวะ 7K เอซไอสัตว์ตึงแน่เอซ ตรงนู้นก็ซัดกันอยู่โอเค ปั๊มยาน้ำเรื่อยๆยาน้ำมีเยอะ โอเค เจเดซัด2โคตรตึง เอซเห็นกูละไอสัตว์ เฮ้ยคุยเช็คอินอีกไอสัตว์โอ้ โอ้ ตายอย่างนี้โดนห่อชัวร์ไอ้เหี้ยโคตรเซ็งโอ้เราไม่รู้สถานการณ์เลยไม่รู้เหี้ยนั้นชาร์จผมด้วยหรือเปล่านะ แล้วเขากลับมา ต้องเดินเล่นละ ขับรถไม่ได้ โอเคเห็นกูชัดเจน เชี่ยเนินซ้ายล่างเล่นโคตรสวย ขอให้มึงเข้าไปเลยนะ กูจะลงซ้ายล่างละ เล่นยาก ที่คนที่ยิงผมนั้นอยู่น่าจะอยู่ไกลๆมีแถบนู้นตัวหนึ่ง เราเซาะตรงนี้เล่นได้ หินเนินนี้แต่ต้องเคลียร์ซ้ายล่างก่อน ซึ่งซ้ายล่างน่าจะลงเนินไปเรื่อยๆโอเค เอซเอซ 1เอฟ2 3 4 5 6 7ขาด4ตรงนั้นอีก2มีสิทธิ์ที่ตรงนี้จะมีอีกตัวหนึ่งครับข้างในนี้ เอซนี่หว่า เอซเล่นแย่ครับ จังหวะนี้แหละจังหวะลักไก่ขึ้นไปชิด คุย มันเหลือ3คนเลยเหรอ 3-1เลยเหรอ กูนึกว่า2-1-1ไอเวนเอ้ยไม่งั้นผมไปบวกกับตัวไกลหรอกเรากอซ่าได้ไงเก็บ2ได้ เอแซฟแม่งรอบกูซ่าไอสัตว์อุ้ย เย็ดเคเท่จัดเฮ้ยดีเท่ว่ะไอ้เหี้ยดีเท่ว่ะปกติ partner ต้องได้ปะครับ PGC อะครับ partner ต้องได้หรือเปล่าโอ้ยตี 1แล้วนี่ว่า พอก่อนคนดู